สวัสดีครับผม มื้อนี้ กินข้าวแล้วกินเมียงครับไปที่นี่ หาเด้อครับมื้อนี้ครับ เทิงหมึก หมึกม่วงเทิงหมึกขาม มึงครับแก้ว เฮ้ยแก้วปลาแดกเด้อครับแต่บ่มีตอน เอาน้ำใส่
ข้อยกินหมดแล้ว
บ่เจ้ากินเบิดแล้วบ่ เปล่าภูมิ
กินหมดแล้ว
ก็มืดเลย
ขี้มูกไหลเลย
เอาแม่เอาแม่ ยิ้มลงไปอยู่นี่
โอ้ยเจ้ามาบ่ทัน
บ่
ไปย่องก้อนแล้ว
จังหวะสด
ครับช่วงหมกม่วง ก่อนฤดูได้ครับหลายได้ช่วง
เค็ดเขียวแทน กัดเปียกก็ดอก
แม่นอยู่สมสม โอ้ทำใจอีกหน่อยก่อนครับ
ตอนนี้ไงหุ่น
เดี๋ยวไต่เตือนก่อนแม่น้องเบียนสม
ผสมพอดีเลย
อยากกินน้ำ เนี่ยบัดนี้
อืม
สมละ
ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่ <laughs> นิดอย่างเดียวมี
โอ้ว่าจะกินน้ำโมแมนตัวนี้
แตก
มีแต่น้ำแข็งทั้งนั้นเลย
เด้อครับเด้อสู่ทุกคนครับผม แพ้ท้องอีกแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้ <laughs> เว้าเล่นซื่อๆเด้อครับเด้อ เรื่องข้าวแกงแล้วตัวพุ่ม เริ่มแบบแข็งแล้ว
ลองขามลองเบิ่ง
อืม
สดแม่มันจังแมน สดละเด้เบิดสามหน่วยสองหน่วยใหญ่
สวดเอาบ่
สดแล้วหัน
เออ บ่แม่นชดจัง
ปลาแดกเบิดเลย
อืม
สั่นเด้บ่วงเลยเด้
เดี๋ยวจีก่อนก็ได้
ดีก่อนเลย
เดี๋ยวคักขนาดครับ แซ่บดี
มา มามาเร็วเร็ว มากินให้แต่นะจักสองสามคำ
ม่วงหลายครับช่วง ก่อนฤดู มาเด้อครับเรียนสิเบิร์ดเนี่ย กินเรื่อยๆครับ
ว่ากรอบดีเด้
อืม
ใส่ตู้เย็นไว้
ม่วงมันเย็น
มันสิกรอบจ้ะ
ใส่น้ำตาลมั้งครับ หอมหัวแดงพร้อม
แล้วตอนนี้เจ็บท้องครับ
บ้าพอเต็มอิ่มแล้วครับเพิ่นกินก่อนผมเขาแต่เอามาทายครับโทษเอิ่ม สมบักม่วงนะครับ สมอีกแล้วครับมื้อนี้ แล้ว คลิปต่อไปว่าสิ ตำเมียงข่าครับผม เอาบักงิ้วอ่อน ถั่วแห่
จำยากนะสมัยคาบักคำมีบักคำก็มีคา
ครับ
แล้วล่ะ ก็ผมนิ้ว
ไปบแดกตอนการมันยังแล้ว แหบหลาย
ได้ก็ไม่ได้ได้แล้วเนาะ
ครับเห็นห้าหมดแดงครับ เอา
โอ้ย
กัดกินเลยครับ อืม บ่เบิดเลยครับ ทีมงานก็อิ่มเบิดล่ะ เดี๋ยวครับผมมากินซอยกันนะเดี๋ยวกิน ครับหนกม่วงสมพ่อเอารุ่นผีเลยครับบัดที่นี่ น้ำหมดแดงเลย
กินเบิ่งเจียวชมพู่กับปลาแดก
นะ
มันไปจะเอาเด้อ
เอาแต่
อืม
เงียนเลย
พี่ผมเฮ็ดสูตรใหม่มา หมดแดงเลยครับ
ในการอยู่เด้มันสีดับอันนี้แหละก็ไว้กินนี่ต่อ
สมพ่อมันบ่ แห้งหลายกว่าเก่าครับบัดนี้ หมดแดง
เอาอีกก็บอกมดแดง เอาอีกก็บอกมดแดง
อืม
ยอดมันได้นั่นเสียสุดยอดอะได้นั่น
บ่
เออสุดยอดได้นั่น
เดี๋ยวครับสุดยอดเลยครับ <laughs> ใบพักกระโดนครับ กระโดด พักกระโดนปลาบ้านบ่
กระโดดบ้าน
อืม
อยู่บ้านอยู่บ้าน
บ้าน
กระโดดบ้าน
โอ้ท้องเริ่มวุ่นวาย เนาะแดงเนาะ
อืม
น้องก็มาแจ้ไปมันกระเดา
บ่บ่ ก็ได้การเลยครับ
เอาอีกก็ว่า
มด มดแดง
ผู้แดงเอาอีกก็ว่า เอาไปให้
เอา นั่นเลยเพื่อน แล้วขย้ำมาถึงใบมันพร้อม อย่างครับสมดี ผมก็ม่วงมาถึง
บ่เห็นแม่ยักแม่
โหห่างๆแล้ว
อืมอันนั้นจน ทีมงานบ่ครบปานใดครับงานงานแบบว่าง บ่เปไปคีบอ้อยเอาวงการก็ไป ธุระ ล้างออกข้างยาวเลยครับ
จุ่มจุ่มจุ่ม
อืม
เออ
ยังสดๆอยู่เลย
แม่นางเอาอยู่บ่ เป็นยาเด้
บ่ ได้บดแดงไหมครับข้างใน มดสมครับมดแดงมดสม ใช้ แกงใส่ปลาก็ได้การ สมดี
โอ้ยท้องรู้สึกว่าบ่ดีแล้วบัดนี้
ปั่นป่วนแล้วปั่นป่วนแล้ว
เริ่มมีความ รู้สึกนิดนะนิดนิดแล้ว
อืม
อันเอาแต่มดแดงได้อยู่ อยู่ใบยะนางเลย เห็นห้อยพวงมาไล่ไปคล้องไปเนาะ
อืมสมดีฮะ
คล้องผู้ใหญ่บ้านมาแรงบ่ ก็เพื่อได้หาร้อยพร้อมเด้อ
ก็ แรงมีงานต่อเลยครับแรงเขามีประแดกปลาซิวครับ สู่ขวัญผู้ใหญ่บ้าน ไหมครับ ญาติพี่น้องแหละครับ สิไปทรายหนาหานนี่ครับแรง อ่ะยิ้มเลยบ่ นายช่างเนี่ย นายช่าง นี่ครับ
สั่งเยอะ
เจ็บท้อง
เย็บท้องบ่
เจ็บท้องเสีย
มดสมมดแดงห้องแหละครับ ใส่ใส่ก้อยปลาแต่ผมจะกินสมสดๆเลย
ใส่แมงวันน้ำอยู่หรอ
อืม ยอดผักกระโดนครับ บกม่วงสมบ่พ่อบ่ <laughs> นี่ยังสมคอครับ สมอีหลี อืม สุ่มจนแหดคอโอ้ ในกันนี่วะ
แจวแนวแจวแนวยังสีป่ะผู้เดียวมัน เขาโลกส่วนตัวแล้วเนาะ
ศิลปินเนาะศิลปินเดียว
อืม
ศิลปินเดียว มันต้องไปเที่ยวผู้กีตาร์ไปน้ำแนวแนวแถวแนวแถวแนวอยู่หันวะ
ไว้พากันไปได้ล่ะ
ถ้าคนไปขึ้นผู้ได้ไหม
ดอยสุเทพโอ้ดอย
หน่อยสูงที่สุดของอัน
ดอยอินทนนท์วะ
บ่แม่ผู้ฝอยลมเฮานี่แม่กลุ่มกลุ่ม กลุ่มเฮาว่าน
ร้องน้ำแน่ยังมีเสียงกีตาร์อะไร ขอเสียงเพลงน้ำแน่ ขอเสียงเพลงน้ำแน่ ขอเสียงเพลงน้ำแน่วะ
อืม
กินย้ำไหนก็สมคือเก่าวะ
อ่า
ครับบักขามเด้อบาดเพิ่น
มีหมดแดงมันไม่ได้ถั่วแก้ว <laughs> ต้องบอกหมดแดงน้ำบัดเนี่ย
ขามครับบาดที่นี่
ไอ้บ่อในร้องมึงอยู่บ่
เป็นจังไดล่ะ ครับเบิดหน่วยเลยเด้อครับ อืม
นี่นี่นี่ ยังเนี่ย ตักแก้วแดง
โอ้ยันพ่อแล้วครับบาดที่นี่อยู่แล้ว อีกสองตอนก่อน
กินให้คุ้ม
อืม
สมครับสมครับ
เขาไม่ได้เฮ็ดงานมันบ่มื้อนี้
โอ้ว่าสิลำละว่าสิเศร้าบ่ได้กับแซ่บบ่นั่นครับ
ว่าสิลำลา
ลาลำ
อืม
ปลาแดกยืดไปเลย
อืม เฮ็ดยำใส่หอมหัวแดงก็แซ่บคือกันครับม่วง ยำม่วง โอ้นั่นละสดเอาของซั่นละ
ให้มันจบเพลงแน่
ว้า
เจ้าหน่อยคักหลาย
อืม ไหน
เฮ้ย ร้าน แซ่บมาก
ผม บ่ออกสมเลยครับผม นิ่งๆอยู่ครับช่วง เบื้องหนาเลยครับ นิ่งๆอยู่ <coughs> เออ ได้เฮ็ดตำทาผสมแหละครับ ได้ จุดเจ็ดแขวอีหลีครับสมแขวเลย อืม กินแซ่บ โอเคครับผม พอละแซ่บ สม นี่เสียงดนตรีเบ้ามาดีกีตาร์พวกซ่องอยู่ครับแรงที่ขึ้นเวทีผมได้ซ้อมไว้ครับ อืม บ้านบ้ามาดครับ แต่ต้นไม้แค่ ช่วงกินปีใหม่แล้วครับ ขอฝากกันเด้อครับเด้อฝากติดตามกดกดติดตามด้วยนะครับช่องคนอีสานนี่ครับ มวลๆครับทีมงานบ่าวไทบ้านกินส้มกินหยัง ไม่ถูกครบรูปแบบครับ ฝากติดตาม กดหยังก็เอิ้นซับตะไคร้บ่ <laughs> มาใส่อัน ออมไก่ออม ใส่ออมหนู ต้มส้มไก่บ่ซับตะไคร้ก็อย่าเอิ้นว่า <laughs> ครับผมขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานบ่าวคนเมืองนะครับเด้อและทีมงาน มีกินเมียงครับ สมมะม่วงมะขามสมมดแดง สด สมมิลิ สมสุดยอดแล้วครับมะขาม โอ้อีกจะคำครับ <laughs> แซ่บหลาย
เอาให้มันจบเพลงแน่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม อายุดีมีแฮงด้วยครับเด้อสวัสดีครับ